สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้ำร้อนพร้อม ยาดมพร้อม คนแก่ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีกันทุกคนเนาะ <coughs> ขยับมากๆ เดี๋ยวไปเห็น ไปเห็นเอ่อห้องรก มุม มุมตรงที่แฟนแกนั่งห้ามไปไปหยิบของแกออก เดี๋ยวแกหาไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวเดือดร้อนเราอีก สวัสดีค่ะ พี่ภาก็เล่าไปแล้วเนาะเรื่อง เรื่องที่พี่ภาได้ข่าวดีที่พี่ภาได้ครบ เออ <coughs> ได้ subscribe เอ่อครึ่งทางแล้ว subscribe ใบมะกรูดแล้วยัง ยังเหลืออีกต่อไป ยังจะมี ยังจะมีใคร <laughs> มาสนใจมา มากดให้อีกหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็ลุ้นๆกันไปนะครับ เอ่อพี่ภาก็พยายาม พี่ภาทำสวนมาค่ะ เสื้อเสื้อสวนนะคะ ร้อน ร้อนนิดๆแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศเริ่มดีแล้วค่ะ ทำเข้าไปทำสวนได้แล้ว เตรียมไว้ปลูกต้นไม้ต้นดอกไม้ค่ะ จะไม่ปลูกอีกแล้ว ผักเผือกปลูกแล้วก็ บุ้งมากินแมงมากินหมดไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่ภาไม่ใช้ยาค่ะ ยัง ยังใช้ไอ พี่ภาใช้ไอ้ น้ำ น้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ไปลดบางทีมันก็สู้มันไม่ไหวค่ะคุณ สู้มันไม่ไหว <coughs> วันนี้พี่ภาจะมาพูดถึง เรื่อง ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าใน ตามช่องข่าวต่างๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟังมาคุย มาคุยกันฟังเฉยๆเนาะไม่พี่ภาไม่ใช่ผู้รู้ นะคะผู้เวลาฟังพี่ภาไปแล้วอย่าไป อย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ถือว่าเรามาเม้าท์มอยกันแล้วกันนะคะ เอ่อ เผื่อเผื่อพี่พี่ พี่พี่ป้าป้าน้องๆเอ่อ ดูอยู่หรือว่า อะไรยังไงจะได้ จะได้เข้าใจกันว่าเอ่อ ฟังจากพี่ภาไปแล้วไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่พี่ภาแค่ จะพูดถึงแค่คร่าวๆนะคะว่า ว่าเรื่องราวมันเอ่อ มันเป็นยังไงนะคะ วันนี้พี่ภาก็ได้ยินมาหลายอย่าง <coughs> ที่น่าสลดหดหู่ใจก็คือพระแต่งดำ เพิ่งจะอายุสามสิบกว่าๆนะคะ พี่ภาเห็น เห็นลูกสาวเขานะคะ แก แกพยายามจะดึงแม่แกออกมาน่ะ แต่ แม่นี่เชื่อมากนะคะเชื่อมาก ยังไงก็ขอใจช่วยน้องน้องเขานะคะว่าเออคุณแม่จะกลับมาเหมือนเดิมหรือว่ายังไงเยอะเพราะฉะนั้นนะคะคุณน้องขาถ้าได้หนูได้แม่กลับคืนมาแล้ว นะลูกนะ <coughs> หนูต้องดูแลแม่ อย่าปล่อยให้อยู่คนเดียว แล้วก็พยายาม ให้ความสนใจเยอะๆเพราะคนแก่น่ะขี้น้อยใจ ทำไมพี่ภาถึงรู้เพราะพี่ภาก็แก่เหมือนกันขี้น้อยใจเหมือนกันค่ะบางที <coughs> บางที ลูก ลูกไม่มาหาลูกสาวคนโตพี่ภานะคะเขามีครอบครัวแล้วเขาแยกบ้านไปแล้วบางทีเขาไม่มาหาอะไรอย่างเงี้ย พี่ภาก็งอนน้อยใจ งอนนิดๆบางทีก็ <coughs> บางทีก็จุนจ้านเกินไป ไปบ้านเขา ก็ไปเก็บไปกวาดไปถูให้เขาแล้วก็ไปบ่นเขาเขาก็รำคาญเอาเราต้องพยายาม ถอยมานิดนึงอย่าให้มันมากเกินไปเพราะว่าเขาอยากจะไปเป็นส่วนตัวของเขา บางทีพี่ภาน่ะคิดถึงแมวเพราะว่าปินนี่ก็ไปด้วย ปินนี่ก็ไปกับแม่เขาปินนี่นี่เขาไม่ได้เรียกเขา <laughs> เขาเรียกยายนะคะ เขาเรียกพี่ภาน่ะคุณยายแมวอ่ะ เออมโนมเนแล้วก็เวลาสวนเขารก ทั้งทั้งคู่เขาละค่ะทั้งแฟนเขาแล้วก็ทั้งตัวลูกสาวทำสวนไม่เป็นทำการ์เด้นไม่เป็นแล้วตอนไปดูบ้านน่ะ เอ้เขาก็เชื่อใจเราเขาก็เอาแม่ไปช่วยดูแม่ก็ดูเพราะแม่ชอบสวนใช่ไหมคะ ก็เออเผื่อวันหนึ่งเรามีหลานใช่ไหมล่ะ เขาจะได้มีที่วิ่งเล่น ก็ ไป ดูซะไอ้ที่ที่สวนยาวบึ้งเลยแล้วตอนนี้เขาปล่อยไว้เหมือนทีนี้ พ่อบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปทำให้เขา ให้เพราะว่าแกแกรู้ว่า เรางานเยอะ แกบอกว่าไม่ให้ไปทำให้ให้เขาทำเองแล้วเขาจะได้รู้ว่ามันลำบากหรือไม่ลำบากนี่อะไรพอหญ้าขึ้นหน่อยนึงก็ไปไปตัดให้เขาไป แล้วแล้วครั้งสุดท้ายเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยนินทาลูกนะเนี่ย ก็ไปไอหน้าบ้านเขามันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะแล้วเวลาหน้าหน้า autumn นะคะที่ใบไม้มันจะเปลี่ยนมันร่วงลงมาพี่ภาก็ไปกวาดกวาดกลัวกลัวลูกเขาจะเวลาเขาเลี้ยวรถเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกตเอ่อ ออกมาจากรถเขาจะล้มจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ภาก็ไปเก็บใส่ถุงไว้ยังไม่ไปทิ้งเลยค่ะพี่ภาบอกอะเอาไปทิ้งเพราะว่าที่นี่เขาจะมีไอ้ที่ทิ้งขยะนะคะเราขับรถไปแล้วเราเอาไปทิ้ง เออ เขาก็ไม่ไปเขาปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ทีนี้พี่ภาไปเวลาไปหาเมื่อไหร่บอกกับพ่อบ้านบอกเอาใส่รถไปด้วยเดี๋ยวเอาไปทิ้งแกบอกไม่ให้ทำไม่ให้ทำปล่อยปล่อยปล่อย ฝึกเขาเป็นในตัวอย่าทำ นะคะเราทั้งสองฝ่ายแม่ก็ต้องฝึกนะคะคุณแม่ ลูกเขามีหน้าที่การงานนะคะคุณแม่อย่าขี้น้อยใจนะ คุณแม่ก็ต้องเข้มแข็งนะคะแล้วอย่าไปเชื่อคนอื่น ลูกเราน่ะไม่มีใครดีเท่าเท่าลูกเราไม่มีใครดีคนในครอบครัวหรอกค่ะมีอะไรปรึกษากันอย่าไปวิ่งไปเชื่อคนอื่นนะคุณแม่นะ นะคะแล้วก็ <coughs> แล้วก็ข่าวต่อไปก็คือ นางรำไม่ต้องควรแล้วค่ะนางรำได้รำแล้วเขาบอกว่า อย่างน้อยห้าสิบคนขึ้นไปนะคะเอ้ย แค่ห้าสิบคน จาก ได้แค่ห้าสิบคนแค่นั้นโอ้ แล้วแล้วยังจะมาเล่าข่าวอีกเนาะเออ ได้แค่ห้าสิบคนก็บอกว่าได้แล้วนะคะ ให้รำผู้ใหญ่บอก อันนี้แต่แต่อันนี้พี่ภานี่สงสัยมากเลยนะคะได้ได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นร้านค้าจะไปปิดของเขาทำไมใช่ไหมคะ ชุมนุมตอนสงกรานต์ก็จับเข้าไปซะหลายคนแล้วทำไมแล้วที่ลำเนี่ย มันอันตรายนะคะคุณอย่าพึ่ง เอ่อ ยังไม่ลำไม่ได้เหรอคะคุณคุณน้องๆขาคุณ เอ่อ คุณพี่คุณน้อง ก็ไม่เห็นใครอายุมากกว่าพี่ภานะตรงนั้นก็ที่ไปลำอ่ะนะแม่น้องอาชิก็น่าจะอ่อนกว่า พี่ภา เอ่อหรือว่ายายทองขุนก็น่าจะหรือว่าจะรุ่นเดียวกันก็ไม่รู้ เออ ไม่น่าจะรีบลำหรอกนะคะ เงินน่ะเดี๋ยวก็มา ใจเย็นๆเนี่ยถ้าเกิดติด ถ้าเกิดมีคนติด เอ่อโควิดนะคะจะยิ่งหนักกว่านี้นะคะพี่น้องคะ คุณพี่คุณน้องขายังไงก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะอย่าอย่าพึ่ง หรือถ้าเกิดมันหยุดไม่ได้จริงๆระวังเนื้อระวังตัวกันนะคะใส่หน้ากงหน้ากากกันดีๆแล้วก็พยายามอยู่ห่างๆกัน สักนิดนึงนะคะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่เป็น แล้วก็ ข่าวดีข่าวดีสำหรับครอบครัว เอ่อเราเราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้นะคะ เอ่อข่าวดีสำหรับครอบครัวนาย ในเอ่อ <laughs> นาย <laughs> ก็พูดตามข่าวนะคะเพราะฟังข่าวมานายชัยพลกับ ภรรยานะคะไปดูรถ ไปดูรถ ก็รู้สึก คันที่ไปดูก็ตกประมาณ ล้านนะคะ ก็แสดงความดีใจด้วย รู้สึกว่า โอ้ยจากฝาไม่มีเนาะเขาตั้งตัวได้เร็วนะคะต้องยอมรับเขานะคะ ก็ยังไงก็ แสดงความดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ ข่าวอีกอันหนึ่งนะคะน่ากลัวมากเลยค่ะ เป็นพระที่ว่าพระ พระดีพระ ปฏิบัติดีด้วยนะคะ ทำเครื่องตัดหัวตัวเองค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะทำนะคะ ปั้นเป็นรูป คนคอขาดแล้วก็ในมือ ในมือถือ ถือเนี่ย ถือหัวถือศีรษะ ดูสิคะช่างเป็นเนาะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ยิ่งดูแล้วมันก็น่าเป็นห่วงนะคะเนี่ย เกิดอะไรกันขึ้น แล้วก็ ไปถึงเอ่อ ไปถึงเอ่อ ที่ชุมนุมอะค่ะที่ชุมนุมเขาบอกเขาบอกว่าเขาเป็นกาดเสื้อแดงนะคะที่ฉันเอ่อดูมาจากในทีวีนะคะอันนี้ก็เล่าไปตาม บอกว่าติดค่ะติด เอ่อติดโควิดค่ะ อันนี้ก็ นะคะก็ต้องระวังนะคะเพราะมันมามันไม่มีกลิ่นมันไม่มีสีมันไม่มีอะไรทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงต้องระวังตัวนะคะ ยังไงต้องระวังตัวกันด้วยนะคะ เอ่อ ยังไง พี่ภาก็ขอฝากไว้คงจะขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะก็ก็ยังไงก็ นะคะฝากฝากไว้ด้วย ว่าไม่อยากไม่อยากให้ ประเทศเราไม่อยากให้ลูกหลาน แล้วก็คนไทยของเราทั้งทั้งทั้งประเทศละค่ะไม่อยากให้ติดไม่อยากให้ พบกับชะตา กรรมเหมือนที่อังกฤษเจอแล้วก็ที่หลายๆประเทศ ที่ ในในในแถวยุโรปนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะยังไงก็อย่าพึ่งกาดตกอย่าพึ่งประมาทนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ พี่ภารักทุกคนนะคะ แล้วก็ยังไงก็ ถ้าเกิดถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้พี่ภาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ ถึงจะได้เอ่อตอนนี้พี่ภามาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ก็ยังไงก็ช่วยๆเป็นกำลังใจดันพี่ภาให้ไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะ เอ่อ ขอโทษนะคะที่มองซ้ายมองขวาอยู่ติดหน้าต่างเนี่ยไม่ดีเลยค่ะแล้วรถเข้ามาเนี่ยขับมาใกล้ๆหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ภาจะหันให้ดูนะคะ แล้วพี่ภาก็จะจะหลงไม่ได้มัน อืมเนี่ยเนี่ย บ้านพี่ภานะคะ มันจะ มันจะออกติดถนนนะคะ เวลารถ ใครแล่นผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยพี่ภาก็จะจะอดไม่ได้มันมันเหมือนกับ อะไรที่ว่ามันมาใกล้ๆอะค่ะ มันมาใกล้ๆสายตาเรานะคะ ก็ อดที่จะหันไปมองไม่ได้ <laughs> ไงก็ขอโทษขออภัยนะคะ นั่งล็อกแรกล็อกแรกเหมือนลิงเลย ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อวันนี้พี่ภาได้รับ message จากเพื่อนน้องหนิง พูดแล้วพี่ภาขนลุกนะคะ เอ่อ พี่ภาไม่ทราบว่าคุณจะจะดูคลิปนี้ต่ออีกหรือเปล่า เพราะว่าคุณส่งคลิปมาให้พี่ภานะคะ เป็นคลิปที่ มีคุณค่าในหัวใจพี่ภามาก พี่ภารู้สึกเป็นเกียรติที่ว่าที่คุณหมออุตส่าห์ส่งข้อความมาหาพา พี่ภานะคะ ไงก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวก็อีกละ <laughs> ก็ ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ จริงๆอย่างที่คุณหมอว่าน่ะ มันเหงา มันเหงาเพราะว่าลูกโตหมดค่ะ ลูกโตหมดแล้ว คนเล็กก็อายุสิบสี่ปีแล้ว พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยฮัลโหลมัมมี่ หอมเราฟาดหนึ่งแล้วเขาก็ขึ้นหนีไปข้างบนบนห้อง เราก็นั่งมองนั่งนั่งมองว่าพ่อบ้านเมื่อไหร่จะมา พ่อบ้านเมื่อไหร่จะกลับมาสักทีอะไรอย่างนี้มัน จริงๆแล้วนะคะ ชีวิตของผู้สูงวัยนะคะ ขนาดพี่ภายังยังเล่น ยังเล่นคอมพิวเตอร์ได้ยัง ยังชอบฟังเพลงพี่ภาจะฟังเพลงมากเลยค่ะ โอ้โห ดีนะบ้านพี่ภากับกับบ้าน ติดติดกันนะคะ ห่างกัน เพราะว่า พี่ภาเปิดเพลงสะบั้นหันแหลกเลยค่ะ แล้วแล้วเอ่อ คุณสามีเขาซื้อ ซื้ออะไรนะ ที่เราที่เราตบมืออย่างเงี้ยแล้วบอกให้เขาเล่นเพลงให้อ่ะเขาก็เล่น ลูกชายก็อัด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  อัดเข้าไปเพลงไทยเพลงหลัง เพลงหลังก็ไอไอไอรุ่นเก่าๆอะค่ะ เพลงของดอลลี่หรือว่าทอมโจนนะคะ Pussycat pussycat I love you อะไรอย่างนั้นน่ะ ชอบค่ะ ก็ ก็จะเขาก็จะทำไว้ให้ จริงๆแล้วพี่ภาก็เขาก็ดูแลพี่ภาดีนะคะพวกลูกๆ แต่ คนที่เป็นแม่เราเคยยุ่งทั้งวันเคยวิ่งไล่จับลูกทั้งวันแล้ววันหนึ่ง มันโตเร็วอะค่ะ คนไหนมีลูกเล็กนะ พี่ภาจะขอแนะนำไว้เลยนะคะ เอ่อ อย่างเพื่อนในเพื่อนในที่เราที่เรานั่นกันน่ะนะคะ ที่เราจะโพสต์กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ น้องน้องไทยตุรกีน้อง น้องพี่ พี่ฟิน and น้องคิมนะคะ ตอนนี้แหละที่คุณจะมีความสุขที่สุดในโลก อย่าเหนื่อยกับลูกถามเราบ่อยๆกระโดดขึ้นอกเราบ่อยๆอย่าเบื่อนะคะอีกหน่อยเขาจะไม่ทำอย่างนั้นค่ะพออายุสิบสามสิบสี่ไปนะคะไม่เลยค่ะ จะกอดสักทีก็รีบกอดรีบไปอย่างเงี้ยแต่แม่แต่พ่อแม่นี่โหยหานะคะ คุณมี <laughs> ตอนนี้กอบโกยหอมได้เท่าไหร่รีบหอมกอดได้เท่าไหร่รีบกอดได้อีกหน่อยเขาโตแล้วเขาไม่ให้เรากอดค่ะนี่เตือนถึงถึงคุณแม่ที่ว่าลูกยังเด็กทุกคนนะคะยังไงก็ขอขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงพี่ภาต้องขอตัวก่อนนะคะไปรับลูกสาวค่ะเนี่ยใกล้ลูกสาวจะกลับจากโรงเรียนแล้วค่ะบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยพี่ภาต้องรีบออกไปแล้วค่ะไปรับเขาไม่อยากให้เขามายืนรอเราพี่ภาเป็นคนอย่างนี้นะคะ ชอบไปรอเขา จะรู้สึกเสียใจมากถ้าเราไปแล้วก็ ให้ลูกยืนรอจะไปขอโทษขอโทษเขาอยู่นั่นแหละเขาเนี่ยพี่ภาจะเป็นคนอย่างนี้จะทำอะไรพี่ภาต้อง ไปรอไปไปตรงเวลายังยังไงดูแลรักษาสุขภาพนะคะระวังโควิดไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ เอ่อพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ